อีดาฮยอน วอลเลย์บอลเกาหลีใต้หวังโค่น เวียดนาม ในศึกเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสาม เตรียมสะสาง อีดาฮยอน นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเกาหลีใต้ หวังเอาชนะทีมชาติเวียดนาม ในศึกเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสาม วันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันยี่สิบสาม ติดตามการเคลื่อนไหวของการแข่งขันวอลเลย์บอล มหรรมเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า ณ เมืองหางโจวสาธารณรัฐประชาชนจีนระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนถึงวันที่ แปด ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม โดยการแข่งขันในครั้งนี้มีทีมเข้าร่วมทั้งหมด สิบสาม ทีม โดยแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มเพื่อหาสองทีมที่ดีที่สุดของแต่ละกลุ่มเข้ารอบสุดท้ายต่อไป ซึ่งทีมชาติเกาหลีใต้ถูกจับฉลากมาอยู่กลุ่ม ซี ร่วมกับเวียดนามและเนปาล ซึ่งทางอีดาฮยอน ลีดี เอ เอช วาย อี โอ เอ็น นักตบลูกยางสาวแดนกิมจิ ได้ออกมาเปิดใจก่อนการแข่งขันในครั้งนี้ว่า ฉันรู้สึกผิดหวังที่ทีมเผชิญกับคำว่า แพ้แพ้แพ้ นับตั้งแต่คิมยอนคยองโบกมือลาทีมชาติตอนไปแข่งชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ฉันตั้งใจว่าจะใช้รายการนี้ในการเรียกความมั่นใจให้ตัวเอง แต่ผลลัพธ์กลับตรงกันข้าม เราต้องเผชิญกับความผิดหวังซ้ำๆมันเป็นเรื่องยากมากที่จะไม่เสียสติ แต่สิ่งที่ฉันทำได้คือสลัดเรื่องแย่ๆพวกนี้ออกไปให้เร็วที่สุด และฟื้นฟูสภาพจิตใจเพื่อพร้อมสำหรับทัวร์นาเมนต์ถัดไป เป้าหมายสำคัญที่สุดในเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสาม คือการคว้าเหรียญรางวัล นอกจากนี้ เราโชคไม่ดีที่แพ้เวียดนามในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย แต่ครั้งนี้ เป้าหมายของเราคือรวบรวมความกล้าและเอาชนะเวียดนามให้หมดจดตั้งแต่เกมแรก